อย่ากดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้กับ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำนะคะ เริ่มกันที่ Nine Inch Nails วงร็อกระดับตำนาน ส่งอัลบั้มประกอบหนัง Tron Ares ครั้งแรกในนามวงเต็มๆ มี 24 เพลง นำโดย As Alive as You Need Me to Be ที่ขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ตอังกฤษ หนังเข้าฉายที่ไทย 9 ตุลาคมนี้นะคะ ต่อกันด้วยวงร็อกไทย Slot Machine ประกาศ Skyline Asia Tour 2025 บุก 6 ประเทศทั่วเอเชีย ล่าสุดเพิ่มโชว์ใน Busan International Rock Festival ต่อหน้าคนดูเกือบ 60,000 คน สะท้อนความสำเร็จในระดับนานาชาติ อีกข่าวน่าสนใจ ปีนี้ตรงกับครบรอบ 10 20 30 ปี ของอัลบั้มฮิต The Weeknd ครบรอบ 10 ปี Beauty Behind the Madness Rihanna ครบรอบ 20 ปี Music of the Sun พร้อมโปรเจกต์ R20 และ The Beatles Anthology ครบรอบ 30 ปี กลับมาให้ชมบน Disney Plus พร้อมเพลงหาฟังยากกว่า 190 เพลงนะคะ ปิดท้ายกันด้วยวง Tattoo Color ที่ปล่อยเพลงใหม่ บ้านผีปอบ Ghost Pop ร่วมงานกับพี่แจ็ค The Ghost Radio เพลงสนุก เนื้อหากวนๆ ประมาณว่าผีไม่เคยหลอน แต่เจอเธออ้อนทีไรใจอ่อนทุกที มาพร้อม MV ฮาๆชวนขนหัวลุกแบบน่ารักน่ารัก ดูได้แล้วที่ YouTube ช่อง Small Room นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าชอบข่าวไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย